มิตซูบิชิ มอเตอร์ส ประเทศไทย เปิดตัว Mitsubishi Xpander HEV Play รุ่นพิเศษ จำนวนจำกัด อีกขั้นของสไตล์ที่โดดเด่น เติมเต็มความสนุกของครอบครัวยุคใหม่ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สุดแอคทีฟ ในราคาจำหน่ายที่ 981,000 บาททั้ง 2 รุ่น บริษัท มิตซูบิชิ มอเตอร์ส ประเทศไทย จำกัด เปิดตัวรถ Mitsubishi Xpander HEV Play รุ่นพิเศษ จำนวนจำกัด สะกดทุกสายตาด้วยดีไซน์สปอร์ตพรีเมียม ที่สะท้อนตัวตนของครอบครัวรุ่นใหม่ ที่ชื่นชอบความทันสมัยและไลฟ์สไตล์แอคทีฟ ตอกย้ำความแข็งแกร่งและโดดเด่น ในการเป็นผู้นำตลาดรถยนต์ครอบครัวอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งขนาดเล็ก มิสเตอร์เรียวอิจิ อินาบะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ Mitsubishi มอเตอร์ส ประเทศไทย กล่าวว่า Mitsubishi Xpander HEV Play และ Mitsubishi Xpander Cross HEV Play เป็นรถยนต์รุ่นพิเศษที่ตอกย้ำความเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในกลุ่มรถยนต์ครอบครัวอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งขนาดเล็กของรถจากซีรีส์ Mitsubishi Xpander มาพร้อมรูปลักษณ์ที่สะท้อนความสปอร์ตพรีเมียมอันโดดเด่นและสะดุดตา ตอบสนองไลฟ์สไตล์สุดแอคทีฟของครอบครัวยุคใหม่ที่พร้อมออกไปสนุกกับการใช้ชีวิตและกิจกรรมด้วยกัน มอบความอุ่นใจตลอดการใช้งานด้วยเครือข่ายผู้จำหน่ายกว่า 190 แห่งทั่วประเทศ พร้อมบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยม ลูกค้าจึงสามารถเชื่อมั่นได้ในสมรรถนะที่เหนือชั้นและความคุ้มค่า มิสเตอร์อินาบะกล่าวเพิ่มเติม Mitsubishi Xpander HEV Play มอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและความมั่นใจในทุกเส้นทาง ด้วยสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม ปลอดภัย สะดวกสบาย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มาพร้อม Mitsubishi e-Motion ที่ผสาน 3 สุดยอดเทคโนโลยี อันเป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi Motors ประกอบไปด้วย ระบบขับเคลื่อน Full Hybrid ที่ทรงพลัง เพื่อพละกำลังที่เหนือกว่า และความประหยัดน้ำมัน โหมดการขับขี่ 7 รูปแบบ ให้ความปลอดภัย ลุยได้ในทุกสภาพถนน และระบบควบคุมการขับเคลื่อน และสมดุลขณะเข้าโค้ง Active Yaw Control เพื่อการขับขี่ที่มั่นใจสูงสุดขณะเข้าโค้ง ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง เบาะนั่งปรับพับได้หลากหลายรูปแบบ และพื้นที่จัดเก็บสัมภาระที่ปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการ ตอบโจทย์ทุกความต้องการ และรองรับทุกไลฟ์สไตล์ ดีไซน์แบบสปอร์ตพรีเมียม โดดเด่นด้วยหลังคาสีดำ กระจกมองข้างสีดำ คิ้วขอบกระจกประตูสีดำ กระจังหน้าตกแต่ง Dynamic Shield สีดำ เสาอากาศแบบครีบฉลามสีดำ และล้ออลอยสีดำ นอกจากนี้ยังมีมือเปิดประตูด้านนอก สีเดียวกับตัวรถ และไฟท้ายแบบ LED สี smoke โดย Mitsubishi Xpander HEV Play ยังมาพร้อมไฟหน้าและกรอบไฟหน้าสีดำ ชุดตกแต่งสปอยเลอร์หลัง พร้อมด้วยชุดตกแต่งชายกันชนหน้า กันชนข้าง และกันชนหลัง ในขณะที่ Mitsubishi Xpander Cross HEV Play มาพร้อมกันชนหน้า แผงตกแต่งข้างประตูแบบ Cross Design สีดำ และกระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถ Mitsubishi Xpander HEV Play มีสีตัวถังเลือก 2 สีได้แก่ สีขาว White Diamond พร้อมหลังคาสีดำ และสีเทา Graphite Grey พร้อมหลังคาสีดำ ขณะที่ Mitsubishi Xpander Cross HEV Play มีสีตัวถังเลือก 3 สีได้แก่ สีขาว White Diamond พร้อมหลังคาสีดำ สีเทา Graphite Grey พร้อมหลังคาสีดำ และสีเขียว Green Bronze พร้อมหลังคาสีดำ ในราคาจำหน่ายที่ 981,000 บาท ทั้ง 2 รุ่น พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ